สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่สมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพพัฒนาอาหารริมบาทวิถีสะอาดปลอดภัยค่ะ คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จัดงานแถลงข่าวโครงการการจัดการด้านโภชนาการและสิ่งแวดล้อมของอาหารริมบาทวิถี ดร.นายแพทย์ไพโรจน์ เสาน่วมผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสสส.และผู้อำนวยการสำนักสร้างเสริมวิถีชีวิตสุขภาวะสสส.กล่าวว่า อาหารริมบาทวิถีหรือสตรีทฟู้ดถือเป็นเอกลักษณ์ที่แสดงถึงวิถีชีวิตของคนไทยที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเพราะสะดวกเข้าถึงง่ายราคาไม่แพงน่ารับประทานแต่การขายสตรีทฟู้ดยังมีข้อจำกัดหลายด้านโดยเฉพาะการควบคุมความปลอดภัยและคุณค่าทางโภชนาการ จากการสำรวจในปี 2561 โดยสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยร่วมกับสสส.พบว่า38%ของรายการอาหารที่สุ่มเก็บในกรุงเทพมหานครมีพลังงานเฉลี่ยต่อ 1 หน่วยบริโภคสูงกว่า 1 ใน 3 ของพลังงานที่แนะนำให้บริโภคต่อวัน44%นะคะมีปริมาณไขมันทั้งหมดสูงกว่า 1 ใน 3 ของปริมาณที่แนะนำให้บริโภคต่อวัน นอกจากนี้นะคะยังพบว่าทุกรายการอาหารที่สุ่มตรวจมีปริมาณใยอาหารน้อยกว่า 1 ใน 3 ของปริมาณที่แนะนำให้บริโภคต่อวันและมีปริมาณโซเดียมสูงกว่า 2,400 มิลลิกรัมค่ะ สำหรับด้านความปลอดภัยอาหารพบว่า42%ของตัวอย่างอาหารมีการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคในปริมาณที่สูงเกินกว่าค่ามาตรฐานจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาสตรีทฟู้ดด้านโภชนาการและความปลอดภัย ทั้งนี้สสส.ร่วมกับสำนักสุขาภิบาลอาหารและน้ำกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขดำเนินโครงการพัฒนาการจัดการอาหารริมบาทวิถีปลอดภัยสร้างเสริมสุขภาพและสนับสนุนการท่องเที่ยวไทย โดยกำหนดเป้าหมายให้อาหารริมบาทวิถีเป็นอาหารที่ปลอดภัยต่อการบริโภค ซึ่งผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะเกิดพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาอาหารริมบาทวิถีปลอดภัยจำนวน 12 แห่งใน 12 จังหวัดและเกิดการประกาศนโยบายสุขภาพดีวิถีใหม่ต้นแบบอาหารปลอดภัยอาหารริมบาทวิถี Street Food Good Health และเกิดแผนงานรองรับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขประจำปี 2564 โดยกำหนดให้สถานประกอบการต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานอาหารริมบาทวิถีจำนวน 76 จังหวัด จังหวัดละ 1 แห่ง ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนเข้าถึงอาหารริมบาทวิถีที่สะอาดปลอดภัยและมีสุขอนามัยที่ดีค่ะ